โห ราคาขนาดนี้ วันนี้มินนี่จะมารีวิวอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ ไปชมกันเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MinnieBear นะคะ เป็นช่องเกี่ยวกับการรีวิวกินเที่ยวเล่นนะคะ แล้วก็ สรรหาความสนุกมาให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกันนะคะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็สามารถกดติดตามได้ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะมินนี่รีวิวนะคะ จะมารีวิวไอเทมอีกหนึ่งไอเทมที่ตัวเองใช้แล้วชอบนะคะ Dior Addict Lip Glow ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นไอเทมฮอตฮิตตลอดกาลของสาวๆเลยทีเดียวนะคะ มันคือลิปบาล์มนะคะ ที่มาใน packaging สุดหรูนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อลิปเนี่ยนะคะ ที่เขาได้โปรยไว้ว่าให้ความชุ่มชื้นยาวนานตลอดทั้งวันนะคะ แล้วก็บำรุงริมฝีปากด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะมินนี่จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็การใช้ที่ผ่านมานะคะเป็นยังไงนะคะมินนี่ได้ถ่ายคลิปตอนที่ทาออกไปข้างนอกมา ไว้ให้ชมกันด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกว่า ทาแล้วก็ใช้ไปข้างนอกไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วเนี่ยผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงนะคะ ชอบมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวนี้จะมาพูดคุยกันในคลิปนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้มินนี่เพื่อที่จะทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะลิปบาล์มของ Dior แท่งนี้นะคะ มีชื่อว่า Dior Addict Lip Glow นะคะ ก็เขาจะมี หลายสีแล้วก็หลาย รูปแบบอยู่เหมือนกันนะคะ ตอนที่มินนี่ไปเลือกซื้อนะคะ ก็มีสีสีนะคะ ก็มีสี pink สีจะออกชมพูอ่อนๆนะคะ สี coral นะคะ สีออกส้มๆนะคะ สี lilac นะคะ จะออกแบบชมพูโทนแบบอมม่วงนิดๆนะคะ แล้วก็สีเบอร์รี่นะคะ สีออกแบบโทนม่วงๆนะคะ แต่ว่าเนื่องจากนะคะ Dior Addict Lip Glow นะคะ เป็นลิปบาล์มนะคะ มันจะไม่ได้แบบออกสีแบบโอ้โห แบบออกสีนั้นแบบสีเข้มอะไรแบบนี้นะคะ เขาจะออกแบบละเลื่อละเลื่อนะคะ เพื่อความเป็นธรรมชาติแล้วก็สดใสของริมฝีปากนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ สีที่มินนี่จะเอามารีวิวนะคะ แล้วก็เลือกซื้อมาก็คือสี pink นะคะ สีศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ อันนี้ก็หน้าตาของถุงกระดาษนะคะ ของ Dior อืม เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย มินนี่ใช้แล้วแต่ว่ามาใส่ถุงให้ดูเหมือนเดิมนะคะ ก็นี่นะคะเป็น มาในกล่องแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ยนะคะ เป็นกล่องสีเงินๆแบบนี้นะคะ แกะออกมานะคะ เราก็จะพบกับ packaging สุดหรูของเขานะคะ มาแบบนี้เลยนะคะ ตรงหัวนะคะ เป็นสีเงินนะคะ ดูหรูหราไฮโซนะคะ ตัวแท่งนะคะ แท่งนี้ก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ โปร่งนิดๆนะคะ ตรงหัวนะคะจะเป็นตัว ซี ดี สแกน เพื่อนเห็นไหม มี ซี ดี นะคะ เป็นโลโก้ของ Dior เขาเนาะ แล้วก็ด้านนี้จะเขียนว่า Lip Glow Color Revival Balm นะคะ นี่ อย่างนี้เนาะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ จะเขียนคำว่า Dior แบบนี้เลย จะเป็นการแบบ ปั๊มลงไปแบบบุ๋มลงไปเลยนะคะ ว่า Dior เห็นไหม โอเค แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีเบอร์นะคะ Dior Addict Lip Glow นะคะ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง Pink แบบนี้เขียนไว้นะคะ โอเค ดึงขึ้นมาแบบนี้ ติ้งนะคะ ข้างในนะคะ ของมินนี่เลือกมาเป็นสีพิงค์เนาะ มันก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ แล้วก็หมุน หมุน แบบนี้ อืม เดี๋ยวเรามาพูดถึงกลิ่นกันก่อนแล้วกันนะคะ มินนี่ชอบกลิ่นเขามาก กลิ่นหอมอ่อนๆ ดูดีนะคะ ก็เป็นกลิ่นแบบ ตอนแรกความรู้สึกแรกเลยนะ กลิ่นแบบ อุ๊ย กลิ่นออกแนวแบบวานิลา เย็นๆ ตอนแรกเข้าใจเองว่าเป็นกลิ่นวานิลามินต์หรือเปล่า หรือว่าอะไรเงี้ยนะคะ พอหาข้อมูลเพิ่มเติมคือเขาเหมือนผสมแบบอะไร butter butter อะไรเงี้ย เออ ก็น่าจะเป็นแบบกลิ่นที่ออกไปในแนวแบบ butter เนยๆอย่างเงี้ยค่ะแบบ อืม ประมาณนั้นนะคะ ชอบมากนะคะ กลิ่นอ่อนๆหอมนะคะ พอทาลงไปที่ริมฝีปากมันก็กลิ่นมันก็จะติดที่ริมฝีปากเราแบบ หอมๆนะคะ ก็เดี๋ยวทาให้ดูเลยอ่ะ ก็ทาลงไปอย่างงี้ นี่ก็ทาลงไปอย่างนี้เลยอ่ะ อืม texture คือแบบลื่น smooth นุ่มอ่ะ มันนุ่ม แล้วก็จะสังเกตว่าเขาจะออกสีนิดเดียวนะคะ เพื่อให้ความเป็นธรรมชาตินะคะ ให้ลุคแบบใสๆนะคะ ก็เดี๋ยวมินนี่จะมาแบบเนี่ยเมมให้ดูว่ามันออกสีนะคะ มันออกสีเหมือนกันนะ เดี๋ยว เนี่ย เพราะว่าคือเมื่อเช้ามินนี่ทาแล้ว นี่มันออกสีแบบนี้ อันนี้สีศูนย์ศูนย์หนึ่ง นี่ อันนี้คือทาลงบนทิชชู่นะคะ ทาให้ดูเลย เพราะว่าลงบนริมฝีปากอะ เพื่อนๆก็จะนึกไม่ออก เพราะว่าริมฝีปากของแต่ละคนสีก็จะแตกต่างกันถูกไหมคะ เอ๊ะ นี่มินนี่ทาให้ดู ปั๊บ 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 นี่ มันจะออกสีนี้ เห็นไหม เว้ยเห็นปะ สีออกแบบชมพูนิดๆอะไรแบบนี้ค่ะเพื่อนๆก็อันนี้ก็ทาแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้มินนี่ทาให้ดูลงบนทิชชู่เนาะ เพื่อนๆก็จะเห็นแล้วว่ามันออกสีแบบชมพูละเลื่อนะคะ ออกสีนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวมินนี่ขึ้นคลิปที่มินนี่ถ่ายไว้นะคะ ตอนทาออกไปข้างนอก อันนั้นน่ะทาลิปดิออร์อย่างเดียวเลย ก็เดี๋ยวขึ้นให้ดู อ่ะ ทีนี้มินนี่จะมาบอกอ่า ผลจากที่ได้ใช้งานจริงนะคะของ ดิออร์ ตัวนี้นะคะ หลังจากที่ใช้ตัวนี้มานะคะ ความชุ่มชื้นดีค่ะ ชอบ เนื้อลิปนุ่ม smooth ละมุน กลิ่นหอมอ่อนๆ ชอบ ความชุ่มชื้นติดทนเนี่ย มินนี่ชอบ ชอบที่สุดในบรรดาลิปที่ตัวเองมีนะคะ โดยส่วนตัวมินนี่ต้องเติมนะ อืม กลางวันก็ต้องเอามาเติมเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถือว่าชุ่มชื้นยาวนานกว่าลิปแท่งอื่นๆของมินนี่ที่มินนี่มีนะคะ ต้องบอกก่อนว่าปกติอะ ลิปปาล์มหรือลิปมันนะคะที่ใช้อะก็แบบก็เป็นลิปทั่วไปอะที่ซื้อแบบในแบบในห้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่ราคาแบบ สองสามร้อย บาทอะไรอย่างเงี้ย มันก็โอเค ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะคะ แต่ลิปตัวเนี้ยมินนี่ชอบมากกว่าลิปพวกนั้น แต่ถ้าเทียบกับราคา ตอนที่มินนี่ซื้อมา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเทียบกับราคาก็อืม ราคาอาจจะค่อนข้างสูงนะคะ ถามว่ามินนี่จะซื้อต่อไหมอืม ก็ซื้อค่ะ แต่อาจจะไม่ได้แบบว่าซื้อบ่อยหรือว่าอุ๊บหมดปุ๊บซื้อปั๊บ แต่ถ้าชิวๆนะคะ ไม่ซีเรียสว่ามันจะราคาสูงหรือว่าอะไรก็ซื้อโอเค คุณภาพเลิศมากเลยค่ะ ในเรื่องของกลิ่นนะคะ ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบกลิ่นที่แบบออกแนวแบบ เอ่อหวานหวานวานิลาวานิลาก็อาจจะแบบอืมอาจจะไม่ชอบน้องตัวนี้สักเท่าไหร่นะคะ แต่มันไม่ได้กลิ่นแรงขนาดนั้นนะทุกคน มันเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้แบบวานิลาจ๋าเวียนหัวหรืออะไรเงี้ย มินนี่ไม่รู้มันคือกลิ่นวานิลาไหม แต่ว่าเออที่นึกได้ตอนแรกที่ได้กลิ่นนะคะ ก็คล้ายๆอะไรแบบนี้ค่ะ อ่ะมาพูดถึง first impression ที่ปึ้งเห็นน้องลิปดิออร์มาในแท่งสีชมพูใสๆแบบนี้เนาะ เป็นหัวแบบสีเงินแบบนี้ โดยส่วนตัวมินนี่ชอบนะคะ ก็มันดูน่ารักอ่ะ มันดูแบบดูหวานจังเลย มันดูน่าใช้มากๆนะคะ แล้วก็มินนี่ชอบที่แบบ Dior เขา เอ่อปั๊มลงไปเป็นคำว่า Dior แบบตรงแท่งนี้เลยอ่ะ มันให้ความว่า เฮ้ย มัน มัน เออ มันมีอะไรอ่ะ มัน <laughs> ไม่รู้อ่ะ แล้วก็แบบ อืม ก็ใช้นะคะ แล้วก็มีความมั่นใจที่จะดึงออกมาจากกระเป๋าของเรานะคะ แล้วก็เติมลิประหว่างวันได้ อ่า นะคะ Dior โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับมินนี่รีวิว อี พี นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามนะคะว่าคลิปต่อไปมินนี่จะมีอะไรมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องลาไปก่อน แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อืม